Health Plus Channel.
รายการ The Secret เป็นรายการที่จะช่วยให้คุณหยั่งรู้โชคชะตาอนาคต ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้รวย และเฮงได้อย่างที่คุณต้องการ จากสุดยอดนักโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ หมุนเวียนสับเปลี่ยน อาจารย์เจนหยานทิพย์สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการสัมผัสวิญญาณ และการสแกนโรคอันเกิดจากกรรม อาจารย์ธนู สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์เซียมสี่พุทธ ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม อาจารย์โกวิทรอดเรือง สุดยอดบรมครูด้านวิชาโหราศาสตร์ไทย อาจารย์กิติแอสโตร สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านดวงพิชัยสงครามและศาสตร์ยูเรเนียน อาจารย์ฤกษ์วรจิต สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการไล่วิญญาณ การดูดวงแบบพม่าโบราณ และการปรับฮวงจุ้ยแบบประยุกต์ ดำเนินรายการโดย พิธีกรอารมณ์ดี กฤษพลวิเวกชวิน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงตราพีระมิด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดภาวะโรคแทรกซ้อน เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โทรเลย 024529166 024529388 0827825933-35 หรือ 1577 ตลอด 24 ชั่วโมง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย 0880224725
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ GPRS หลอกเหรอครับอาจารย์
หลงไปทั่วเลย
หลงทางใช่ไหมเอาละครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับเซ็นทรัลพอยต์นะฮะซึ่งเป็นเฟอร์รารี่นะครับท่าเรือที่เก่าแก่อายุประมาณ
ครับ เซ็นเตอร์พอยต์ ครับ
15 ปี
เฟอร์รี่ไม่ใช่เฟอร์รารี่
เฟอร์เหรอเฟอร์รี่เหรอ <laughs> เปิดรายการมาก็ฮาแล้วฮะวันนี้เราจะไปดูฮวงจุ้ยของฮาน่า
อาน่า
อาน่าใช่ไหม
อาน่า
อ่านว่าอาน่าใช่ไหม
AANA
อาน่ารีสอร์ทแอนด์สปา
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ระดับ 5 ดาวของเกาะช้าง
ใช่
นะครับอย่างที่บอกวันนี้นะครับหลากหลายเรื่องราวกับอาจารย์ฤกษ์วรจิตฮะเราไปดูความสำเร็จของการทำโรงแรมอย่างครบสมบูรณ์แบบ
ครับ ครับ
ว่าฮวงจุ้ยจะเป็นแบบไหน
ครับ
นะครับและที่สำคัญนะฮะเราก็จะมีเรื่องราวของสุขภาพจิตสุขภาพใจเยอะแยะมากมาย
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เจอแฟนรายการเจ๊ดูใช่ไหม นี่กำลังนักเคี้ยวข้าวเหนียวปิ้งอ่ะไม่ใช่ฮะ
<laughs> อ้าว อ่า <laughs>
กำลังทานขนมอยู่นี่คือแฟนรายการบอกแล้วว่าเกาะช้าง
อ่า
Health Plus Channel ของเรา 100% เหมือนกันแฟนรายการเยอะแต่แกไม่ถูกหวยเพราะเมื่อเช้าที่หวยออกแกไม่ได้ดู
ครับ ถูกต้องครับ ไม่ดู
นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่นะฮะอากาศกำลังดีฮะเราข้ามฝั่งไปที่โน่น
ครับ
นะครับนี่เรามาให้ดูว่านี่คือท่าเรือเก่าแก่ของที่นี่
ใช่ครับก็ใช้กันมานานนานมาก
นะครับเดี๋ยวพัก เขาใช้รู้สึกว่าจะเป็นก๊าซนะ
อ่าถูกต้อง NGV
NGV ในการขับเคลื่อนเรือ
ครับ
นะครับเดี๋ยวขากลับเราจะพาไปดูท่าเรือเฟอร์รี่ใหม่
อีก
นะครับก็อีกที่หนึ่งที่เป็นนวัตกรรมเขาบอกว่าให้คนที่นี่ได้เดินทางอย่างสบายอยู่ที่ใครสะดวกตรงท่าไหนแล้วไปขึ้นที่ไหน
ที่หนึ่ง อ่าถูกต้องครับ ครับ
ที่นี่ขึ้นที่ท่าเก่าใช่ไหม
แหลมงอบ
แหลมงอบใช่ป่ะครับท่าเก่า
อันนี้เป็นอะไร
ขึ้นฝั่งที่ไหนพี่ ขอบพระคุณมากช่วยได้เยอะพี่ <laughs> ผมจดมาแล้วครับพี่ขึ้นฝั่งที่ด่านเก่าคาบาน่าถูกไหม
คาบาน่า
ถูกต้องนะครับนี่ฮะก็เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจของจังหวัดตราดนะฮะอาจารย์ฮวงจุ้ย
คาบาน่า ครับ ครับ
เป็นไงฮะอาจารย์ ขาไปก่อนนะฮะช่วงเวลานี้ฮะ
คือถ้า ดูจากองศาพักพิงของเกาะเนี่ยมันอยู่ในระหว่าง
ครับ ครับ
เหนือใต้ออกตกพอดีนะครับ
ครับ
หัวเกาะก็จะเป็นทิศเหนือ
ฮะ
ท้ายเกาะก็จะเป็นทิศใต้
ครับ
นะครับทางท้ายเกาะจะเป็นพวกเกาะสลักเพชรอะไรลักษณะนี้นะครับก็
ครับผม
ค่อนข้างที่จะ
ครับ
มีลมทั้งปี
ฮะ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วถามว่าไกลจาก กรุงเทพไหมก็พอสมควรดีกว่าไปภูเก็ต แต่อย่างที่บอกมันก็ไม่ค่อยสะดวกสบายมากเพราะไม่มีสนามบิน
ครับผม ขอโทษครับ
นะครับ
มีเลอะนิดหน่อยทุเรียน
โอ้โหทุเรียน
<laughs> มาที่นี่ทุเรียนกำลังออกอ่ะ
<laughs>
ล่อหมอนทองไปเลยอ่ะโอ้ยแบบจากสวนเลยอ่ะมาช้าเพราะหมอนทอง
นะ นี่เรือใส่เลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เลอทักว่ารักเธอนะครับอย่างที่บอกที่นี่เป็นไงอาจารย์ช่วงนี้อากาศนะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ ตอนที่เรามานี่คือพฤษภาจริงๆพฤษภานี่เป็นช่วงมรสุมอยู่แต่เป็นต้นมรสุม
ครับผม อ๋อนะฮะ ครับแต่ว่าฝั่งนี้ปลอดภัยกว่าฝั่งโน้น
โอ้เยอะ
ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ระยะทางก็9 กิโลก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
คือ 100% ไม่มีสึนามิแน่นอน
ฮะมาถ้ามากับอาจารย์ฤกษ์เจอฝนเจอสึนามิก่อนมันต้องมาแล้วเมืองไทยอ่ะ
ปลอดภัย ไม่ต้องมาแล้วใช่ครับ
นะครับอย่างที่บอกนะครับ วันนี้เรามีหลากหลายเรื่องราวดีๆ
ถูกต้องครับ
นะครับ ที่จะนำเสนอนะครับ ในส่วนของลูกศิษย์ชื่อคุณโรสใช่ไหมฮะ
ครับ คุณโรส
นะครับ เราก็
แฟนเขาเป็นอินเดีย
อ๋อครับผม
ทำงานเกี่ยวกับไอทีนะครับชื่อคุณประดีป
ครับครับ อ่าฮะ
จริงๆแปลว่าประทีป
อ๋อ
คืออินเดียกับเราเนี่ยใช้รากศัพท์ใกล้เคียงกันถ้าเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนี่เหมือนกันเป๊ะๆเลย
ครับ ครับ ครับผม
นะครับประทีปแปลว่าประทีปเหมือนโคมไฟลักษณะนั้นอันนี้เขาก็มีหุ้นอยู่
อ่าฮะ ครับ อ๋อต้อง ครับอาจารย์
ตอนนี้คุณแม่อยู่
อ๋อนะฮะคุณแม่ให้การต้อนรับนะฮะ
ใช่ครับ
อย่างที่บอกวันนี้เราจะมาถ่ายในส่วนหลากหลายเรื่องราวเมนูสุขภาพแล้วก็กิจกรรมของผู้สูงวัยในเกาะช้างด้วยว่าจะเป็นอย่างไรเอาไปออกหลายรายการของเราด้วยนะครับ
เยอะมาก ถูกต้อง ครับ แล้วก็แนะนำเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
นะครับผม
ถ้ามีเวลาเราก็จะได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวด้วยหลายที่
กำลังบอกว่าเกาะช้างมาแป๊บเดียวนะไม่ไกล
แป๊บเดียว ไม่ไกล
ก่อนถึงเกาะช้างก็ซัดทุเรียนซัดมังคุด แตงโมพุทราอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
คือถ้ามาแบบสบายๆก็วิ่งมาผ่านจันทบุรี
ครับ อันนี้กัปตันเรือกำลังจะอ๋อกลับหัวเรือผมนึกว่าเราเขาพาเราถอยเข้าฝั่งเลยกลับหัวเรือนะฮะ
กับหัวเรือ ใช่ครับ ก็วิ่งจันทบุรีมา
อย่างที่บอก ครับ
หาตราด
ครับผม
นะครับพอมาถึงแหลมงอบก็เลี้ยวขวาเข้ามา
ครับผม
นะครับก็จะมีท่าใหม่
อ่าฮะ
กับเลี้ยวซ้ายมาท่าเก่า
ครับครับ
นะครับก็ถ้ามองเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย
อ่าฮะ
บางคนไม่ชอบพลุกพล่าน
อืม
คือชอบเที่ยวแบบ private
อ่าฮะ
แบบเป็นอะไรที่แบบ ส่วนตัวส่วนตัวหน่อย
ก็มาที่นี่
ไม่ต้องไปยุ่งกับชาวบ้านใครมากมายนักก็มาที่นี่นะครับเพราะว่าถ้าไปภูเก็ตนี่หนาแน่นเต็มไปหมด
อืม ครับผม อ่าฮะ
นะครับ
ต้องบอกว่าฮาน่านี่สวยงามมาก
อันน่าสวยครับ
นะครับผมและที่สำคัญ
ต้องบอกว่าสวยครับ
ค่ำคืนเราอาจจะพาทุกคนไปเที่ยวรอบเกาะว่าเขามีวิถีอะไรบ้างแต่ว่าชาวต่างชาติก็
เรา ถูกต้อง มีอะไรบ้างวิถีชีวิตวิถีชุมชนเขา
80-90%
ใช่ครับ
นะฮะก็มีพี่น้องชาวไทยด้วยนะฮะนี่ฮะหลายๆคนก็
คือถ้าชาวต่างชาติที่เป็น backpack จริงๆเนี่ยเขาจะชอบมาทางนี้
ครับ อือฮึ อืม
เพราะหนึ่งค่าใช้จ่ายถ้าถามว่าสูงมากไหมไม่สูงครับ
ครับ
เพราะว่า หนึ่งลักษณะของการอยู่อาศัยการกินอะไรมันไม่ได้มี
อืม
business แบบ over business มากมายนะครับไม่ต้องเป็น
อืมครับ
max price จนถึงขั้นว่าจะต้องจ่ายราคาสูงๆอะไรลักษณะนั้น
อ่าฮะ ครับครับครับผม
นะครับแต่สถานที่เราไปที่เราจะไปพักเนี่ยที่อาน่าเนี่ยก็ถือว่าอยู่ใน premium grade
อ่า
ถือเป็น premium price คือราคาค่อนข้างอยู่ในระดับสูงพอสมควร
ครับ ครับ
นะครับแต่มีให้เลือกเยอะแยะ
นะครับมีตั้งแต่ 500 พันก็มีนะฮะ
มีให้เลือกเยอะแยะ มี
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอที่ฮาน่านะครับรีสอร์ทแอนด์สปาว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะหลักฮวงจุ้ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามจะเลิกทั้งชั่วโมงครึ่งนะฮะเรื่องราวของฮวงจุ้ยเต็มๆนะครับการจัดแม้กระทั่งห้องนอน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับการวางทิศทางของลูกค้าต่างๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ใช่ครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่อาณารีสอร์ทแอนด์สปานะครับหลังจากที่เราลงเรือ
ครับ
นะครับตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วโอ้โหอาจารย์อยู่กลางหุบเขาจริงๆสวยงามมาก
ท่ามกลาง ขุนเขาและสายน้ำ
อ่ะนะครับที่นี่เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
สวยมาก คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องดูที่เกาะช้างเป็นหลัก
อ่ะฮะ
เกาะช้างในอิงอยู่ระหว่างทิศเหนือใต้
ครับครับ
กับออกตก
อ่าฮะ
นะครับซึ่งจะถามว่าความเจริญในอนาคตมีแน่นอน
อืม
นะครับเทียบเคียงกับเกาะสมุยได้เลย
อืมชัดเจน
นะครับเพราะต่อไปนี้เนี่ยการเดินทางไปเที่ยวไกลๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องลำบาก
ครับ อือฮึ และที่สำคัญก็คือว่าที่นี่ภัยธรรมชาติน้อยมากแทบไม่มีเลย
น้อยมากน้อยมาก
เพราะฝั่งอ่าวไทยนี่ผมเขาบอกว่ามีก่อนจะถึงเราตรงเนี้ยมันมีคนอื่นโดนไปเยอะกว่า
โอ้ ใช่ครับ
นะครับแทบไม่มีเรื่องภัยธรรมชาติเลยที่นี่
ใช่ครับ
นะครับมุมมองแนวที่ตั้งเป็นไงครับอาจารย์ที่นี่
คือทิศที่ตั้งที่นี่เนี่ยถ้าดูจากองศาเต็มเนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้
ครับ อืมสวยมาก อืมอืม
นะครับทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
ครับ
ด้านหลังเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืมอืมครับ
ถ้าดูจากองศา
อ่าฮะ
ตามองศาแล้วเนี่ยอยู่ในระหว่างทิศที่เป็นทิศมะโรง
อืม
กับทิศจอ
สวยมากอาจารย์สวยจริง
นะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นทิศมะโรง
ครับ
คือตกเฉียงเหนือ
อ่าฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต่างกันคืออิงในระหว่างเหนือใต้จริงๆแล้วเขามองฝั่งน้ำอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
อ่า ครับ อ่าฮะ
เป็นด้านนู้นก็ได้เป็นด้านมาก็ได้
ครับผมอ๋อครับผม
นะครับก็เป็น ตกเฉียงเหนือออกเฉียงใต้
อือฮึ ครับผม
ฉะนั้นโดยองศาถ้าดูจากมุมแล้วเนี่ย
อืมอืม อือฮึ
ถ้าจะเจริญที่สุด
อืมอืม
เอาเกาะช้างนะครับเราดูไว้ล่วงหน้าเลย
อืม อืมอืม
57
ปี57อีก2ปีฮะเกาะช้างจะระเบิด
ที่ดินเกาะช้างที่ดินเกาะช้างจะแพงมาก
อืม โอ้โหชัดเจนฮะ
แล้วคนก็จะเป็นอะไรที่แบบโอเคมาอยู่
อือฮึอือฮึ
หนาแน่นขึ้น
ครับผม
ความเจริญรุ่งเรืองชั้นเมืองเยอะขึ้น
อ่าฮะ อืมอืมนะครับผมสิ่งที่เรามาวันนี้อย่างที่บอกคือเราจะมาดูฮวงจุ้ยของที่นี่ซึ่งอาจารย์มีโอกาสมาตั้งแต่แรกๆเลยใช่ไหมอาจารย์
นะครับ ใช่ครับ มาตั้งแต่ 4-5-6 ปีที่แล้ว
โอ้นะฮะมีโอกาสได้วางเรื่องฮวงจุ้ยต่างๆให้ด้วย
ในระดับหนึ่งเลยแหละ
โอเคครับแหมวันนี้ตอบโจทย์นะ
นะครับ ครับ
ก็เจ้าของก็คือเป็นลูกศิษย์อาจารย์
เพราะนานแล้ว ใช่ครับ
แต่วันนี้ลูกศิษย์จะเป็นคุณแม่นะฮะคุณศรีรัตน์ศรีพิญโยนะครับผู้บริหารของอาณารีสอร์ทแอนด์สปาจะให้การต้อนรับแล้วก็พาเราไปดูฮวงจุ้ยต่างๆในจุดต่างๆของโรงแรมที่อาจารย์จะเสริมเรื่องฮวงจุ้ย
คุณแม่ ใช่ครับ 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 จริงๆแล้ว เนี่ยตัวเจ้าของเนี่ยเขามีอยู่2แห่ง
ครับ
อยู่อีกที่หนึ่งคือบ้านปู
อ๋อครับ อืมอืมอืม
นะครับบ้านปูนั่นบ้านปูนี่คืออยู่ประมาณหาดทรายขาวอันนี้เขาเรียกว่าคลองพร้าว
ครับครับ นะครับผม
คลองพร้าวเนี่ยเราอยู่ติดคลอง
อืมอืมโอ้โห
นะครับอยู่ปากแม่น้ำ
อืมอืมอืม
พอหลุดจากคลองพร้าวปุ๊บก็เป็นทะเลเลย
ครับ ครับผม
พอเป็นทะเลเลยก็มี ชายหาดส่วนตัวด้วยโอ้
นะครับน่าสนใจฮะเดี๋ยววันนี้เขาเรียกว่าระดับพรีเมียมนะฮะที่เรามาวันนี้และที่สำคัญเราได้พักที่นี่ด้วย
น่าสนใจมาก ครับ ครับ
นะครับอย่างที่บอกนะครับอาจารย์ผมสังเกตเห็นตรงนี้ฮะ
ครับ
ศาล นะฮะเป็นคล้ายๆบาหลี
ก็ยังเป็นกระโจมบาหลี
มีมังกรพ่นน้ำด้วยอาจารย์
<laughs> นะครับ ถูกต้องครับ
ครับผม
นะครับเพราะว่าทิศ
มีโอกาสมาวางให้แต่แรกเลยใช่ไหมอาจารย์
คือมาดูในช่วงที่
ครับ
กำลัง
อืม
ดำเนินธุรกิจ
อืมอืมครับผม
อยู่ได้ประมาณสักปีกว่าประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะ
ครับ แต่น่าสนใจนะผมว่าข้างในน่าจะร่มรื่นมากเห็นได้
ครับ ครับ
สังเกตบ้านหลีจะต้องต้นไม้เยอะๆโทนสีขาวๆหลังคาเป็นหลังคาใบจากหรือไม่หลังคาไม้
ถูก โอ้สวยงาม
ใช้โทนขาวในการสร้างความคลาสสิกสังเกตฮะนี่คือเอกลักษณ์ของบาหลีฮะเนี่ยสวยงามมาก
หลังคาเกล็ดไม้นะครับซึ่ง
นะครับ
แน่นอนว่าเป็นอะไรที่ลงตัว นะครับ
และที่สำคัญเขาบอกว่ามีการปลูกพืชผักสวนครัว
โอ้เยอะเต็มไปหมด
รั้วกินได้ที่นี่ด้วย นะฮะเป็นการแซมไว้ตามจุดต่างๆที่สามารถเอามา
ใช่ครับ
รับประทานได้จริงๆนี่คือวันนี้ฮะเราขอนำเสนอฮวงจุ้ยอาณารีสอร์ทแอนด์สปา
ถูกต้อง ครับ
ก็ได้ว่าหรูระดับพรีเมียมนะครับติดคลองพร้าวด้านหน้าเป็นทะเล
พรีเมียมเกรด ครับ
ไปดูซิว่าข้างในจะเป็นอย่างไรรวมถึงจุดที่ตั้งของผู้บริหารจะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
อันนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ
ครับ
ครับอาจารย์โอ้โห
ครับ
ยังไม่ถึงตัวเขาเรียกว่าจุดที่จะเป็นจุดต้อนรับ
ครับ
ต้องเจอฮวงจุ้ยก่อนอาจารย์ นะฮะตรงนี้วางไว้มุมนี้เป็นไงครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วเรื่องน้ำ คือในหลักฮวงจุ้ยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
น้ำเคลื่อนไหวเนี่ยมันหมายถึงเรื่องการเงินที่มีความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวตลอดเวลา
โอ้ชัดเจน ไหลลง
นะครับเวลาทำธุรกิจเนี่ยนักธุรกิจเขาก็จะไว้ทางซีกขวา
ครับ ถูกต้องสิ
นะครับซีกขวาซึ่งทำให้มังกรเนี่ยมันเคลื่อนตัว
ขวาสิ เห็นไหม
ซีกซ้ายคือเสือขาว
เห็นไหมฮะชัดเจนคุณผู้ชม
นะครับอันนี้มันหมายถึงโชคลาภทางการค้านะครับหมายถึงว่าคนอื่นขายไม่ได้แต่เราขายได้อยู่
ครับ สุดยอด คือไม่รู้อ่ะคนอื่นจะเป็นไงแต่รู้ว่าผมเดินเข้ามาปั๊บผมร่มรื่นอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พันไม้แปลกๆดู ไม่เคยเห็นนี่คือสไตล์บาหลีเข้ากับไทยอ่ะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
บางอย่างมันมีสมุนไพรไทยแซมมีทั้งอะไรเนี่ยฮะใบเตยก็มีอ่ะต้นกล้วยต่างๆนะฮะมีถึงบัว
ใบเตย ทุกอย่างกินได้หมดอ่า
นะชัดเจนฮะเพราะว่าผมได้ข่าวว่าที่นี่คือปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้อยู่ในรีสอร์ทด้วยอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวเราจะไปเจอผู้บริหารแล้วก็ผู้จัดการร้านกันด้านโน้นฮะแต่ผมเก๋ผมสะดุดตาตรงนี้อาจารย์
ครับ ทำเองด้วย ใช่ครับ
มันลงตัวคือก็บอกว่ามาที่อาณารีสอร์ทแอนด์สปาคุณอาจจะได้เรื่องต้นไม้พืชพันธุ์ไม้ที่คุณไม่เคยเห็นฮะเดี๋ยวตามมาข้างในครับวันนี้สุดค่อยฮะ
ต้นอะไรไม่รู้เหมือนกัน ครับ ใช่ครับตามมาครับ
ไปอาจารย์
ครับ
สุดยอดมันเป็นความผสมผสานระหว่างไทยแล้วก็บาหลี
ครับ
นะครับนี่ฮะพอเห็นไหมอาจารย์พอเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันเย็นๆนะอาจารย์
ใช่ครับ
แสดงว่าสีนี่มีส่วนสำคัญ
สไตล์ earth tone ก็จะเป็นอะไรที่อยู่กับธรรมชาติได้ดี
คือบอกว่าเข้ามาสัมผัสปั๊บมันรู้สึกว่าเราเริ่มสบายแล้วเมื่อกี้มันร้อนนะอบอ้าวไง
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวตกนะฮะนี่พอเข้ามาปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเห็นสีขาวเรามีความรู้สึกว่าอบอุ่นอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สบายอยากพักผ่อนนะฮะ
สบายสบายใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเจอนะครับน้องๆข้างในเดี๋ยวจะถามหาผู้บริหารกัน
ใช่ครับ
นะครับผม สวัสดีครับ ครับผมนะครับผมมาจากรายการ The Secret นะฮะอาจารย์ฤกษ์อยากจะเจอผู้บริหารของที่นี่ครับผมครับโอ้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะยินดีค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่ครับ
ครับผมนะฮะนี่คือคุณศรีรัตน์ศรีพิญโยนะครับผู้บริหารของอาณารีสอร์ทแอนด์สปาและอีกท่านครับผมชื่ออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
ไพโรจน์ศรีสกุลครับผู้จัดการรีสอร์ท
ครับผม นะฮะวันนี้อย่างที่บอกนะครับผมและอาจารย์ฤกษ์ก็จะมาดูเรื่องฮวงจุ้ยของอาณารีสอร์ทแอนด์สปาว่า
มาทั้งคู่ ครับ
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรเพราะอาจารย์เคยมาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ที่นี่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ห้าปีแล้ว
เคยมาดูแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ5 ปีที่แล้ว
5 ปีที่แล้ว
อ๋อ 5 ปีที่แล้วนี่กำลังสร้างเลยไหมครับหรือว่ายังไง
กำลังเริ่มต้น
ค่ะสร้างเสร็จแล้วค่ะ
สร้างเสร็จแล้ว
อ๋อสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
สร้างเสร็จ
ใช่ครับ
อาจารย์ครับทิศแรกเลยตรงนี้ฮะตัวประชาสัมพันธ์หรือว่าการต้อนรับเป็นอย่างไรครับอาจารย์ทิศไหนฮะอาจารย์
ครับ คือ ถ้าดูจากพิกัดแล้วเนี่ย
ครับครับ
นะครับในการเอียงขององศาเนี่ยมันอยู่ในองศาที่เป็นทิศเหนือใต้พอดี
อืม ครับ ครับอาจารย์
คือทิศเหนือใต้ตำแหน่งพิกัดนี้เป็นตำแหน่งประธาน
อ่าฮะอ่าฮะ
ฉะนั้นตำแหน่งประธานก็คือเป็นจุดบวกเหมือนกัน
ครับครับ
นะครับ ลักษณะของเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นลักษณะแบบ open
อืมอืม
นะครับหมายถึงว่ามีลมผ่าน
ครับครับ
ฉะนั้นเนี่ยพลังงานจะไม่ถูกบล็อกไว้อยู่
อืม
คือถ้าเป็นลักษณะออฟฟิศแบบเขาเรียกว่าแบบตีกล่อง
อืมอืมอืม
เปิดเข้ามาอยู่ใน area ที่เป็น
ครับ
area ไม่ใช่แบบนี้
อ่าฮะ ครับ
ก็จะต้องวางพิกัด แต่อย่างนี้ไม่มีผลต่อรหัส
อืม ครับครับ
นะครับแต่ในทางฮวงจุ้ยก็จะมีผลต่อเงินทองรั่วไหลในระดับหนึ่ง
ครับผมอ่าฮะ
คือเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับหมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะ
อืมอืม
over loss over cost หมายถึงต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมาย
อืม อืมอืมแต่ผมมอง
นะครับไม่น่าจะจ่ายก็ต้องจ่ายลักษณะนั้น
คือผมมองปุ๊บตรงเนี้ยปุ๊บนะมันคือว่าคนมาแล้วเขาประทับใจไง
ครับ ครับ ครับ
มันเหมือนว่าเราอยู่กลางหุบเขาอย่างที่บอกภูเขาล้อมรอบสวยงามมากอาจารย์ตรงวิโลโก้นิดนึงฮะอาจารย์ฮะคุณศรีรักครับตรงนี้โลโก้นี่เป็นรูปอะไรครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โลโก้อันนี้เหรอคะ
ครับผม
คือเป็นรูปอะไรนะที่มันเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลา
อาจารย์ครับเขาเรียกว่า
แค่ movement
มันเหมือน ลมอะไรที่เคลื่อนไหวตลอด
ใช่ครับลักษณะของ
อ๋อโอเค
อ่าฮะ
movement หมายถึงความเปลี่ยนแปลง
หยินหยางเหมือนความ movement ของลมใช่
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมอาจารย์
อันนี้ลูกชายคนเล็กเป็นคนออกแบบ
โอ้สวยงามมาก โอ้โหนี่สุดยอดเลย
นะครับ
<laughs>
ในมุมมองเนี่ยเขามองเป็นกังหัน
ครับผม อ๋อ อ่ะเข้าใจแล้ว
ใช่ครับพลังงานที่หมุนได้อยู่ตลอดเวลา
อ่าคือเคลื่อนไหว
อืม
ใช่ครับเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ครับผม
อ่าฮะใช่
อันนี้ก็เป็นหลักเหมือนกันนะ
ครับ
หลักฮวงจุ้ยไหมหลักฮวงจุ้ยไหม
การออกแบบโลโก้ใช่ครับหลักฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
อ่า
มันหมายถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
นะครับ อืมอืม ครับผม ชัดเจนสิ
เป็นลักษณะนั้น
นะครับปกติคุณแม่เคยได้เคยเจออาจารย์บ้างไหมครับ
เจอครับ
ก็เคยเจอกัน
เคยเจอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเจอครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับรู้จักกันได้ยังไงมาจากยัง
ก็
5-6 ปี
ไงครับอาจารย์มาจากยังไงหรือว่าลูกสาว
ก็มีเพื่อนแนะนำมาเพื่อน
แนะนำ
อืม
ลูกสาวลูกสาวแนะนำ
ครับผม
ใช่ครับ
แรกๆเจออาจารย์เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเลื่อมใส
โอ้แล้วครับผม
เพราะอาจารย์พูดอะไรรู้สึกจะถูก
ขอบคุณครับ
อืมครับผม
ขอบคุณครับ
นะครับผมเนาะวันนี้อย่างที่บอกเราจะมาดู
อาจาร ย์แนะนำหลายอย่างมากที่เข้ามาในนี้อะค่ะ
ครับ ครับ
ครับผมแล้วพอทำแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงไหม
ค่ะ พอทำแล้วก็
เกิดความเปลี่ยนแปลง
ดีขึ้นดี
ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละจุดที่อาจารย์แนะนำเนาะและรวมถึงไปดูในพื้นที่ของอา
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง
ณารีสอร์ทแอนด์สปาว่ามีอะไรบ้างเนื้อที่เท่าไหร่ครับผม
เนื้อที่8 ไร่กว่า
8 ไร่กว่า
ค่ะ
นะเขาเรียกว่าอยู่กลางบนภูเขาเลยใช่ไหมครับสามารถมองเห็นคลองด้วยคลองพร้าว
ใช่ค่ะ ใช่มองเห็นรอบเลยค่ะเห็นไหม
นะครับน่าสนใจ
ภูเขาล้อมรอบ
ครับผมนะฮะแล้วก็ทางนี้เสริมด้วยนะครับพี่นะอันนี้ผู้จัดการนะฮะรีสอร์ทนะครับพี่ไพโรจน์
ในที่สวนผึ้งเขาเรียกว่าอ้อมกอดขุนเขา
โอ้เห็นไหม
เออ
มี
ดูละครเยอะนะอาจารย์เนี่ยอ่ะ
ไม่ใช่เขาเรียกอย่างนั้น
ขอบคุณเขา
<laughs> โอเคครับอาจารย์ตอนนี้ผ่านนะถือว่าให้พิกัดตอนนี้
ครับ
100% ให้เท่าไหร่
คือตรงนี้เป็นตำแหน่งประธาน
ครับครับ
แต่ประธานเนี่ยมันจะไม่ได้เต็ม 100% เนื่องจากมีการรั่วของพลังงาน
อ๋ออย่างนี้ต้องแก้อะไรไหมฮะจะมีการแก้ไว้ไหม
คือลักษณะของเคาน์เตอร์
ต้องแก้อะไรไหมคะ
คุณแม่ถามเลยนะครับแต่ละคนถามได้เลยนะเผื่อว่าจะแก้แล้วมันจะได้
ใช่ใช่ อ่าใช่
100%
อ่าฮะ
เพราะผมมองที่นี่ผมเช็คนะอันที่หนึ่งผมเช็คนะปุ๊บเนี่ยที่เนี่ยลูกค้าเยอะมาก
คือ ครับ ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ก็ลูกค้าเต็มตลอดใครเป็นยังไงไม่รู้
คืออย่างนี้ ไม่หรอกคือที่นี่เนี่ย ได้หลายเรื่อง
อ่าครับครับ
นะครับเรื่องของบริการเรื่องของสถานที่เรื่องความสวย
อืม ครับ อืม
เรื่องของ location ที่ถือว่าเหนือกว่าคนอื่น
ครับ
นะครับไม่ได้แค่เรื่องของหน้าทะเล แต่หมายถึงว่าได้ทั้งอ้อมกอดขุนเขาทั้งสายน้ำทั้ง
ครับผม อ่าฮะโอ้ชัดเจน
ปากคลองทั้ง
อืม
ชายหาดซึ่งได้ทุกอย่าง
ครับ นะผมไม่รู้เดี๋ยวผมขอพิสูจน์เองแล้วผมจะให้กี่ดาว
ลูกค้าเลยเลือก ใช่ครับ ครับ
ถือว่าครั้งแรกผมขอพิสูจน์เอง
คือตรงนี้เนี่ย
ครับผม
ประธานเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ได้ 100% เนื่องจากว่าลักษณะของอาคารอย่างที่บอกไม่ได้ห่อหุ้มแล้วก็ติดแอร์คือเราติดแอร์ลำบากเนื่องจากว่าเป็นกระโจมบาหลีเนี่ยจะทำอะไรที่ค่อนข้างยาก
แต่ผมว่ามันไม่ร้อนนะแต่ลมมันก็เข้านะอาจารย์ทีนี้ถ้าจะแก้ต้องแก้ยังไงณจุดนี้
ต้องให้ลมผ่าน ไม่ผ่านไม่ ถูกต้อง
ใช่ถ้าจะแก้
คือในทางฮวงจุ้ยเนี่ย
ครับ
ถ้าลมผ่านเนี่ยค่อนข้างจะแก้ลำบากแต่การที่จะเสริมได้
อืมอืม อืม เสริมยังไงครับ
คือโดยการเสริมอาจจะต้องเอาโซนของความเป็นต้นไม้เนี่ยที่เป็นต้นไม้จริงๆเนี่ยเข้ามาตั้ง
อืมอ๋อครับผม
เพิ่มเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มวาสนา
อืมอืม อืมอืม
นะครับกลุ่มพวกกวักมรกตภูด่างอะไรต่างๆไม้ในร่มทุกได้ทุกแนวเอาเข้ามาตั้งเพื่อรักษาพลังมงคลไว้
ครับครับ ผมว่าที่นี่ต้นไม้เยอะนะผมว่าเสริมตามเสาเนี่ยได้เพิ่มสีเขียวได้ผมว่าชัดเจน
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เอามาตั้งเสริมเข้ามาเหมือนให้มันมีสีเขียวเข้ามาเพราะว่าลักษณะของกระโจมถ้าเราล้อมเลย
ครับผม อืมอืม
ใช้กระจกล้อม
อ่าฮะ
ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก
แน่นอนฮะ
ต้องลงทุนเป็นหลายแสนบาท
ครับครับครับ
นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อือฮึ
เมื่อลงทุนไปแล้วต้องติดแอร์ถ้าไม่ติดแอร์แย่เลย
อืม อ่าครับผม
คราวนี้ค่าใช้จ่ายเพิ่มคือในหลักฮวงจุ้ยนั้นไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น
ครับ อ่า
แค่ทำยังไงให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองในลักษณะนั้นนะครับเพราะอย่างโซนด้านหน้าเนี่ยนะครับมี
ครับผม อืมอืม ชัดเจน ครับ
น้ำขึ้นมาเป็นการกระตุ้นละ
อืม อืมอืม
จริงๆก็เป็นเรื่องดีครับ น้ำล้นโอ่งเนี่ยหมายถึงเหลือกินเหลือใช้
แสดงว่าฝั่งนี้ที่อาจารย์บอกเป็นมังกรฝั่งโน้นเป็นเสือขาว
เป็นมังกร เสือขาวใช่ครับ
ถูกต้องตามหลักแล้วนะฮะครับผม
คือในการเข้ามาเนี่ยของรถเนี่ยคือเสือขาวละ
ครับผม
นะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเจอน้ำก็เป็นอะไรที่เป็นผลบวก
ชัดเจน อ่ะเดี๋ยวเราไปตรงจุดอื่นเดี๋ยวพาชมหน่อยนะครับ
เป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
ก่อนจะอะไรนะเซเลโยเรามีท่าเก๋ๆไหม
ครับ <laughs>
หนึ่งสองสามมีไหม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ้าวอะไรเยอะ
ถูกใจเชิญครับไปด้านไหนต่อครับด้านโน้นนะฮะเดี๋ยวค่อยๆไปกันครับ
อ่ะ ครับ
นะครับเนื้อที่ทั้งหมด8ไร่นะครับผม เหมือนอีกคนละโลกเลยครับแม่ครับ
ค่ะ
โอ้โห นี่คือเสน่ห์นะที่ผมพยายามศึกษาที่เว็บเนี่ยต้นไม้เยอะมากนี่ของแท้เลย
ของแท้เลย
โอ้เนี่ยแต่ละต้นอาจารย์แปลกๆนี่ลำดวนนี่ผม
คือเอาง่ายๆอ่ะ
อันนี้ลำดวนค่ะ
ชอบนี่ ลำดวนโอ้โหมี
ค่ะ
อ๋อลำดวนใช่
ดอกด้วยแสดงว่าลำดวนเนี่ยถ้าไม่อุดมสมบูรณ์ไม่อากาศดีๆนี่ดอกไม่ขึ้น
อ่า
โอ้ทักด้วยลำดวนอาจารย์สุดยอดแล้วนะครับโซนนี้เป็นอะไรครับคุณแม่ครับ
ดอกไม่ออก ใช่ครับ
ก็ด้านนี้เป็น gift shop ค่ะ
อ๋อนะครับ
อันนี้ก็เป็นบ้านพักพูลวิลล่า
อ๋อ
อ๋อก็จะเป็นเริ่มเป็นบ้านพักแล้วเข้ามาเนี่ยคือให้เห็นเลยว่าเข้ามาบรรยากาศเนี่ยทักเลย
พูลวิลล่า
นะฮะ
ใช่
หิ่งห้อยอะไรต่างๆทักอาจารย์จุดนี้ยังไงครับอาจารย์พอเข้ามาแล้ว
ถูกต้องจักรจันทร์เลไล คือพอเข้ามาอยู่ในพิกัดเนี่ย
ครับ
พิกัดนี้กำลังเดินเข้าไปสู่พิกัดตำแหน่งอายุ ซึ่งหมายถึงว่าพลังงานสะสมค่อนข้างดี
ครับผม โอ้โห
นะครับสังเกตว่าเราเองเนี่ยเราไม่ได้เหยียบพื้นดินเลย
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เรายืนอยู่บน ระเบียงไม้ที่สะพานไม้ที่กำลังเดินไปตามจุดต่างๆฉะนั้นเนี่ยคนมันจะเป็นอะไรที่สะดวกมากเพราะว่า
ครับครับ
ลักษณะของ location
อืม
ของอาน่าเนี่ยตั้งอยู่บนภูเขา
ครับครับ
ฉะนั้นถ้า เขาเรียกว่าลูกค้ามาแล้วต้องหอบหิ้วสังขารตัวเองเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เดินขึ้นภูเขา
อืมอืม
หมดแรงตั้งแต่ยังไม่ถึงไหนละ
อืมอืม
อันนี้เราทำเพื่อความสะดวกและในหลักการเนี่ยมันหมายถึงอะไรที่ เราเนี่ยสัมผัสกับธรรมชาติได้เยอะเรามองเห็นต้นไม้เห็นใบไม้เห็นยอดไม้ที่อยู่ข้างล่าง
ชัดเจนสิ ครับ ครับ
นะครับอยู่ใกล้ชิดกับต้นไม้เยอะมาก
นะ อาจารย์พูดถูกนะเราเดินปั๊บเนี่ยมันเหมือนรู้สึกว่าเราอยู่กับเขาจริงๆนะครับและที่สำคัญผมชอบนะ
ครับ เหมือนเราลอยอยู่บนอากาศอะ ใช่ครับ
ผมให้10 ดาวก่อนเลยเกิน5 ดาวด้วยลำดวน
เรานวลใช่ไหม
เป็นคนเยอะมากไม่เคยเห็นเยอะ
ครับ
มากใช่ต้น
ขนาดนี้
ครับ
ลำด้วย
นะครับโซนนี้อาจารย์ตรงนี้จุดนี้ดีไหมฮะ
ตรงนี้เป็นตำแหน่งอายุอยู่แล้วครับ
ครับผม
ตัวที่เป็นตัว gift shop เนี่ย
ครับ
นะครับเป็นตำแหน่งอายุที่ standby ขายของขายอะไรก็ได้เรื่อยๆ
นี่คือเขาเรียกว่าเป็น gift shop
Gift shop ครับ
นะครับสำหรับที่จะลูกค้าขาดเหลืออะไรสังเกตเห็นนี่เป็นทุกอย่างเลยเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะ
อันนี้ขายดีมากเนี่ยขายดีมาก
โอ้นี่ฮะเก๋ๆครับผม
ที่เรามีใช้อยู่ในห้องสำหรับใส่ของใช้อยู่ใน
อ๋อนี่ฮะก็เป็นแบบพื้นเมืองของเรา
แล้วลูกค้าก็มาซื้อใช่
นี่ฮะเก๋ๆนะครับ
เก็บต่างหู
ครับผม
เก็บยางรัดผมพวกนี้ได้หมดเลย
อ่า อันนี้ก็เป็น
ชู่อะไรได้หมดเลยครับ
ครับผม
กระเป๋าใส่สตางค์
กระเป๋าเก็บสตังค์
นะครับมีรูปช้างแสดงถึงเกาะช้างนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ลูกค้าบอกว่าถ้าคุณลืมอะไรต่างๆที่นี่มีคอยบริการหมด
โอ้โห สวยสวยครับ ใช่
มีครบทุกอย่าง
ก็ถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดโอ้แต่นี้สวยมากนะผมชอบเท่าไหร่ครับอันนี้ครับ
อันนี้อะฮะอันนี้ 4,000 กว่าค่ะ
ครับผม 4,000 กว่าฟรีได้ไหมครับ
อันนี้ แบบได้เลยค่ะอันนี้แบบที่เราใช้อยู่ในห้องนี่ลูกค้าต่างประเทศมาชอบซื้อมากเลยค่ะ
ในห้องน้ำจริงมาเดี๋ยวผมจะไปดูนี่ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสแตนเลสใช่ไหมครับ
จริงค่ะ ค่ะ เนี่ย ค่ะสแตนเลสนี่เราสั่งทำค่ะรูปแบบเราจะไม่เหมือนที่มีขายอยู่
อ่างล้างมือ โอ้โหสวยมาก
นะฮะอาณารีสอร์ทจะต้องพิเศษกับคนอื่น
โดยเฉพาะของรีสอร์ทเรา
ใช่ใช่
นะครับด้านนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสินค้าชุมชน
ใช่ครับ
นะครับมีหมวกมีอะไรต่างๆรับกับทะเลและนี่ก็จะเป็นพวกที่ว่าใช้ในห้องน้ำใช่ไหมครับ
มีหมดด้วย ครับ
ของใช้ในห้องน้ำมันจะมีขายอยู่ที่ gift shop ค่ะ
คือถ้าเผื่อลูกค้าเห็นอะไรปุ๊บถ้าอยากได้กลับบ้านก็เอาแวะมา
อยากได้
ค่ะ
ไม่ต้องขโมยใส่กระเป๋าแต่ลูกค้าที่นี่ไม่มีระดับพรีเมียมไม่มี
คือ
ของใช้อยู่ในห้องนอนมีอยู่ที่นี่
คือ โอ้เยอะเลยครับ
ทุกอย่างค่ะ
ก็ลูกค้าเห็นที่นู่นอยากมาอยากได้ก็
ครับผม
อยากได้มาซื้อได้เลยที่นี่
มาดูที่นี่ ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดจุดนี้ดีใช่ไหมฮะตามหลักฮวงจุ้ย
ก็เป็นทางเลือก ใช่ครับ จุดนี้เป็นไหนอายุก็อยู่ได้เรื่อยๆคือถามว่าแบบ
ชัดเจนสิ ครับผม
work เลยแบบสุดๆเลย
อือฮึ
หนาแน่นเลยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ได้ครับยังได้อยู่
ครับ ครับผม แต่ก็มีลูกค้าเขารู้อยู่แล้วบางทีเราก็จะมีบอกในห้องใช่ไหมว่าสนใจอะไรก็ติดต่อมาที่
ใช่ครับ
gift shop หรือที่พนักงานของเรา
คือที่ นี่ไม่ได้แค่รับลูกค้าแค่รายวันนะครับจริงๆแล้วมีรายเดือนใช่ไหมครับผู้จัดการอยู่กันเป็นเดือนแล้วก็มี
อ๋อเหรอโอ้โห
ใช่ครับ
นะฮะสุดยอดครับอ่ะจุดต่อไปครับไปด้านโน้นเนาะนะครับเดี๋ยวตามมาครับ
ฮะ นะครับใช่ครับ
โอ้สวยงามอาจารย์มาด้านนี้บ้างนะครับโซนนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ครับ คือโซนนี้เป็นโซน
ครับ
center ครับเป็นโซนกลาง นะครับ ทางเจ้าของเองเนี่ยก็อันนี้เป็นแท้งน้ำ
ครับผม ครับ เชิญครับคุณแม่ครับด้านนี้ครับเราหันหน้าไปด้านโน้นครับ
นะครับ พอเป็นแท้งน้ำเนี่ยก็ทำ
ครับผม
ให้กลมกลืน
อันนี้คือเป็นแท้งน้ำแต่เราสร้างแบบว่าไม่ให้รู้ว่าเป็นแท้งน้ำ
แท้งน้ำ
ค่ะ
ใส่ความสีขาวก็กลมกลืนมันเหมือนเป็นหอดู
สวยเนาะ ใช่
ค่ะ
พื้นที่ดูดาวไป
อ่าฮะ
เอาไว้รดน้ำ
ชัดเจน
เอาไว้รดต้นไม้
ต้นไม้
ครับ
อ่าฮะเป็นที่เก็บน้ำรดต้นไม้
อ๋อเหรอฮะคือโซนนี้โดยปริยายก็เป็นเรื่องของห้องพักแล้วนะครับนี่
ครับ ถูกต้อง
วิ
อ่า
อันนี้โซนวิลล่า
อ๋อครับผม
แถบนี้เป็นวิลล่าทั้งหมด17หลังค่ะ
17 หลัง
อ๋อนะฮะก็จะอยู่ step สูงติดกับธรรมชาติเสียงจักจั่นที่บอกที่นี่มีหิ่งห้อยด้วย
มีค่ะอ่า
โอ้โหชัดเจน
หิ่งห้อยกลางคืน
มีหิ่งห้อยเวลากลางคืนแต่
ชัดเจน
ใช่ครับ
เย็นๆมีจักจั่นเลไล
ตลอดเวลานะร้องเนี่ยฮะเข้ามาแล้วมีความสุขอ่ะเย็นสบายอาจารย์เป็นไงฮะทิศนี้ฮะ
ตลอดเวลาใช่
คือโดยพิกัดเนี่ยถือว่าอยู่ในโซนที่กำลังเดินเข้าหาจุด center จุดกลาง
อ๋อครับครับ
ของพิกัด นะครับตัวที่เป็นซีกซ้ายขวาเนี่ยก็คืออยู่ในมุมของพลังงานสะสมน้อย
สวยงามฮะ
นะครับเนื่องจากว่าหนึ่ง ที่พลังงานสะสมน้อยเพราะว่าตัวอาคารเนี่ยยกขึ้นจากพื้นดิน
ครับ
แล้วก็ปลูกต้นไม้ล้อมรอบทั้งหมด
ครับ
ความหนาแน่นของต้นไม้เนี่ยช่วยซับเอาพลังงานของชี่ภาษาจีนเรียกชี่คือกระแสเนี่ย
อือฮึ ครับครับ
ได้ค่อนข้างดี
โอ้โหชัดเจน
ฉะนั้นเนี่ยคนที่มาพักอาศัยเนี่ยจะรู้สึกเขาเรียกผ่อนคลาย
อือฮึ
หลับสบาย
อือฮึ
นะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการพักผ่อนได้เต็มที่ ฉะนั้นคนที่มาตรงนี้เนี่ยถือว่าได้อะไรมากกว่าที่ตัวเองได้ด้วย
คือเปิดประตูมาปั๊บเหมือนเราเฮ้ยต้นไม้
ใช่ ถูก
สัมผัสได้
สัมผัสได้
นะครับและที่สำคัญเขาบอกว่าบางอย่างนี่มีผลไม้ของตลาดเนี่ยมีเยอะเลยนะฮะที่นี่คือเด่นเลยอาหารทุกอย่างใส่ในเรื่องของพวกผลไม้ไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ โอ้โหใช่ครับ
ใช่
ทุเรียนก็มีใช่ไหมมีต้นทุเรียนด้วยใช่ไหม
ใช่
มีด้วยมีกำลังมีลูกเดี๋ยวเชิญ
มีด้วย
เดี๋ยวไปข้างในเหรอ
อ่าใช่เดิน
น่าสนใจนะ
ใช่ครับ
เดินเดินไปดูลูกทุเรียนกัน
ครับผม ได้
ใช่ครับ
อ่า
ครับผมจุดนี้แสดงว่าดี
จุดนี้ดีครับ
ดีนะครับ
ใช่ครับ
นะครับจุดต่อไปที่จะพาไปก็คือในส่วนของ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารนะครับไปดูว่าจุดร้านอาหารที่เป็นจุดสำคัญนะคนมาต้องทาน
ครับ ใช่
นะฮะพักผ่อนดีแล้วก็ต้องทานดีด้วย
แล้วที่นี่ขอบอก
จะเป็นระบบอย่างไร
สุดยอด กุ๊กเชฟระดับโอเรียนเต็ล
เอาจริงเหรออาจารย์
มาทำให้กินเองเลย
ไม่หลอกนะไม่หลอกนะครับ
อ่าไม่หรอก
เดี๋ยว
ไม่
ค่ะ
ช่วงนี้นะฮะ
หลอกครับ
ไปดูของจริง
เรา พักเบรกสักครู่นะฮะช่วงหน้าเรากลับมาเราจะไปตรงโซนของร้านอาหาร
ใช่ครับ
ว่าจะฮวงจุ้ยของร้านอาหารทำเลต่างๆเป็นอย่างไร
ครับ
น่าสนใจครับตามมาเลยครับ
ค่ะ